โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมครับพวกผม newzkung นะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกมที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะมังงะชื่อดังนะครับผมที่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาบูมขึ้นมาเพราะว่าเป็นของใหม่เนอะโอเค Spy X Family นะผมวันนี้เกมนี้มีชื่อว่า Spy X Anya Operation Memories นะครับผม เห็นอาเนียกำลังเต้นตรงกลางจอเป็นเงาๆด้วยเช่นกัน เกมที่จะเป็นเกมแรกนะผมว่าที่ดัดแปลงจาก Spy X Family มาให้ได้เล่นกันก็น่าสนใจนะผมลองดูก็สำหรับ Spy X Family แล้วผมคิดว่าผมก็รู้เนื้อหาชื่อตัวละครความสัมพันธ์ตัวละครพอสมควรจากการอ่านมังงะนะผม แต่ผมไม่มีเวลาได้ไปลองดูอนิเมะนะโอเค <laughs> คิดว่าพอจำตัวละครได้เห็นความสัมพันธ์เข้าใจแล้วกันนะผม จะมี gameplay อะไรกันบ้างที่เล่นได้นั้นก็เดี๋ยวมาลองดู new game แล้วกันนะผม ไป อ่ะ ทางขวาไงมี bond นะ bond กับอาเนียเดิน loading ก็ด้วย มันขึ้นไปชั่วคราวแล้วก็มันกระตุกนะโอเคนี่มาละชั้นเรียนโอ้ ในห้องเรียนนะโอเค <laughs> น้องอือโอเคเริ่มมาสอนเล่นก่อนนะผมเทียบอาเนียได้ไปทั่วกว่าไป มาแล้วลองเดินไปทั่วกันนะอือจัดไปครับ ขยับอาเนียเนี่ยนี่ท่าเดินน่ารักมากเรียบร้อยแล้ว อ่ะเคลื่อนกล้องกดลูกศรโอเคปุ่มทางขวาเนาะ เวลาคือใช้คีย์บอร์ดได้เลยไม่ต้องใช้เมาส์ตอนนี้เนาะ โอเค หวัดดี becky ได้ไหม พยายามจำชื่อตัวละครเนาะโอเคกับข้างหลัง damian เนาะแชทในการ spacebar คุยกับเพื่อนได้ อือเพื่อนที่มี attention mark อยากคุยได้ไงตัวละครหลักสำคัญสำคัญเนาะโอเคได้คุยได้แค่นี้แหละแก๊งเพื่อน damian กับ becky เนาะโอเคเริ่มคุยอ่ะ อ๋อมีเนี่ย
アーニャちゃん、
เป็นทรี
またお買い物に行きましょ
ดี เนาะ เฮ้ยอาเนียช้อปปิ้งกันดีกว่านะ
う。うい、アーニャアニメグッズ欲しい。
ได้ อยากซื้อสินค้าการ์ตูนเลยแก อันนี้น่าจะเป็นเสียงพากย์ของจริงใช่ไหมผมไม่ชัวร์เพราะผมไม่ดูอนิเมะเนาะโอเค
アーニャちゃんってまだまだ子供よね。
เธอนี่เด็กแล้วกันให้ตายสิ เราเด็กกว่าเพื่อนในห้องแหละปกติเนาะโอเคอันนี้คุยกับ damian แล้วมาได้เวลา <laughs> ดู reaction damian เนาะอยู่ตรงกลางโอ้โหมันมีพิกัดอย่างนี้เลยข้างบนเป็นรูปไอคอนพิกัดตำแหน่งสถานที่เลยเนาะโอเค
次男帰るのか？
Second คนรอง กลับบ้านเหรอ
帰るけど、
ใช่ เราเด็กนาเขินแล้ว
それがなんだよ。
ใช่แล้วไงฮะ
仲良し作戦。
แผนการมิตรภาพ
アーニャ、父の任務成功させる。
ต้องช่วยภารกิจป๊าสำเร็จให้ได้นะ อืตาม damian เนาะ
アーニャも今から家帰る。
กลับบ้านเหมือนกันค่ะ
あ、
เออแล้วไงล่ะเจอกันนะ
だからどうした？
次男とおしゃべり難しい。
คุยกับคนลองนี้ลำบากแล้วก็ให้ตายสิ
でも、アーニャ諦めない。
แต่ไม่ยอมแพ้หรอกแก
次男と仲良くなって
ใจเพื่อนเขาให้ได้แล้วก็ช่วยลงให้ได้ซะ
世界救って
ตอนรีมันตามในมังงะแหละหมดเวลาเรียนแล้วกลับบ้านดีกว่าตอนนี้ไม่ต้องเรียนนะเลิกมาก็เลิกเรียนแล้วดีเลย
みせる。
อ่ะมุ่งไปที่ทางเดินนะโอเคผ่านประตูเมื่อกี้นะประตูมันซ้ายแต่ไม่คุยกับ เฮนรี่หรือว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยลางๆ
フォージャーよ、元気かね。
ฟอร์เจอร์เป็นไงบ้างจ๊ะ
アーニャ絶好調。
แป๊ะสวยเลยค่ะ
それは何より、
นี่ก็ดีมากเลยนะ
子供は元気が一番だ。
เด็กก็ควรที่จะมีความสุขเต็มที่เนาะขอบคุณค่ะคุยได้ทั่วๆเนาะจริงๆมันเหมาะกับจอยแหละผมว่าเนาะเกมเหมาะกับการเล่นจอย <laughs> แต่ว่าใช้คีย์บอร์ดก็จะลำบากนิดนึงเนาะโอเคต้องจำปุ่มเยอะหน่อยแต่ก็ข้อดีคือซ้ายมี basic control ให้เราเห็นเนาะโอเคด้วยอ่ะห้องเรียนแล้วและสำรวจโลกนะผม interact icon ต่างในการเดินไปไหนมาไหนได้กดสองกลับบ้านทันทีได้เหมือนกันด้วยสำรวจได้แล้วก็กลับบ้านได้เหมือนกันทันทีอ่ะโรงเรียนผมไม่เคยเห็นในมุม ทรี ดี นะที่ว่าคือไม่เคยดูอนิเมะเนาะโอเคอ่ะวิ่งนี่วิ่งวิ่งวิ่งไปทั่วดูห้องอื่นได้เนาะใช่ไหมหรือเปล่านี่เป็นทางออกไม่ชัวร์เนี่ยห้องอื่นเนาะมีแวะดูด้วยบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างห้องเรียนอื่นอ้อนี่ใครเนี่ยปุ๊บ <laughs> ไม่น่าเหมือนตัวละครจากการ์ตูนเรื่องอื่นอาจจะเป็นห้องเรียนแบบว่าวิชาแต่ละวิชาเนาะ minigame แต่ละ minigame กว่าไปเลยคิดว่าหลักๆคือเน้นง่ายๆเนาะเรียบง่ายทางเดินใหญ่ๆกว้างๆสำหรับเด็กสี่ห้าขวบของเราค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวอ่านี่อ๋อนี่กลับบ้านเนาะกลับก่อนเนาะโอเค gameplay เริ่มมากลับบ้านโอ้มีอนิเมะครับกราฟิกสวยๆเนาะโอเค transition ดูดีอยู่แต่ต้องดู gameplay ส่วนอื่นว่าเป็นไงบ้างมันน่าจะขายแบบชิวๆเนาะโอเคผมว่าไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่ในระบบเกมต่อให้เป็นแนว spy ต่อสู้ก็คงไม่ได้
アーニャ帰還。
ถ้าตัวละครหลักเป็นอันเนี้ยคงไม่ได้อันนั้นเนาะมาแล้วบอลน้องพ่อแม่ด้วยโอเค
おかえりなさい。
ยอกับ
おかえり。
รอยเนาะโอเคกลับมาแล้ว <laughs> ชุดประจำตัวเนาะโอเคด้วยแล้วกลับบ้านนะจ๊ะบอกพ่อบอกรอยเนาะโอเคว่าจุดภัยที่ผ่านมาเป็นไงบ้างของเรียนในแต่ละวันก็ว่าไปแต่นี่รอยไม่ใช่นี่บอลเนาะโอเคมอน
アーニャ帰還。
จริงๆบอลตัวใหญ่นะเพราะว่าดูจากขนาดตัวใหญ่กว่าอันเนี้ยแต่ว่าหดไซส์หน่อยในตอนคุยกันด้วยกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> น้องสายตาน่ารักอ่ะอืมอ่ะปล่อยน้องไปอืมนี่บ้านอาเนียสินะเนียเวอร์ชันลงสี ทรี ดี จะมีห้องเนี่ยที่แบบว่าเข้าไม่ได้ที่ไม่เคยเห็นห้องพ่อห้องแม่โดนห้ามไม่ให้เข้าอ๋อแต่นี้มุมนี้จะเป็นมุมทางเข้าเนาะแล้วก็มุมเนี่ยซอยนี้คือจะมีสุดทางเนี่ยห้องอาเนียคือห้องนี้เป็นตัวอักษรมันเขียนว่านี่ไหม A N I A อ่ะไม่รู้อะแล้วก็ผมเชื่อว่าได้ในสองห้องนี้คือห้องของพ่อแม่ที่ห้ามเข้าเนาะโอเคนี่ห้องน้ำผมว่าคิดว่าจาก pattern เนาะโอเคห้องครัวห้องรับแขกอืมทีวีที่ไปดูบอลเนี่ยบอลแมน advance แล้วก็นี่ก็แม่อ่ะคุยแม่ก็ได้เพราะ quest บ่อยคุยกับพ่อเนาะ
はあはあ、
มามา
アーニャお腹すいた。
หนูหิวแล้วค่ะ
うーん。
แต่ขอแม่กินนะนะ
あ、そうだ。
งั้นเหรอ
今日手作りお菓子に挑戦したんです。
จบไปแล้วเพิ่งทำคุกกี้มาแก
今持ってきますね。
สุดที่เพิ่งทำแบบเจอมาเองนะแกรู้เปล่าเดี๋ยวให้นะจ้าสินะ
やっぱり大丈夫。
ไม่เป็นไรค่ะไม่หิวแล้วค่ะบอกผิดคนกันรู้ไหมอ่ะไปคุยกับพ่อดีกว่านะโอเค
アーニャお腹。
กินอาหารแม่น่าจะตายเนาะดูแล้ว อาหารแม่มันไรโอเคโอ้มีเผาภาพเนี่ยจากในมังงะอนิเมะแต่ว่าไม่เห็นภาพเพราะว่าแสงมันลงพอดีทำไมครับเนี่ยอืมโอ้ my god สีหน้าลอย
もうこんな時間か。
เริ่ม
そろそろ夕飯にするか。
สายแล้วแฮะ ทำมื้อเย็นดีกว่านะ
今日はハンバーグの予定だったな。
เขาคิดในหัวเนี่ย ให้บสเต็กแล้วกันนะเรารู้อะไรกันแน่
今日の夜ご飯、父の作るハンバ
เย้ป๊าป๊าทำมื้อเย็นเป็นเฮบสเต็กหรอคะเนี่ย
よくわかったな。
ดาวเก่งนี่นะ
と、
ถ้าลูกมีการบ้านต้องทำแล้วก็รีบเคลียร์
宿題があるなら早めに済ませておけよ。
ーグ。あ、
เสร็จนะโอ้สีหน้า
そういえば。
ประเดี๋ยวนะสีหน้ามันยังเด่นมันในมังงะโอ้ my god โอเคชอบ reaction เนี่ย
では、ヨルさん、僕は夕飯の準備をしますね。
ย่อ แล้วทำมื้อเย็นแล้วกันนะ
はい、
ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวเตรียมอาหารให้บอลแล้วกันนะ
ありがとうございます。じゃあ私はその間にbond さんのお夕飯を。
บอลจะตายไหมวันนี้ บอลเป็นไงบ้างสีหน้าบอล ไม่เอานี่บอลทุกคนกลัวอ่ะ
アーニャ遊んでる暇ない。
ไม่ลาเล่นหรอกแก
絵日記で忙しい。
ยุ่งกับการทำไดอารี่นะมาบอลเศร้าหมุนตัวกลับเลยสีหน้าบอลทุกคน
絵日記が宿題なのか。
ไดอารี่การบ้านเหรอเนี่ย
何を書くんだ？
เขียนอะไรกันแน่หรอ
それに悩んでいる。
ยังตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะอืมหืออาจจะนึกถึงข้อคิดที่ทำมาแล้วก็โอ้ไปไหนเนี่ยอ๋ออ๋อวิชาเรียนนะ
本日はここまでとする。
ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวัน
諸君、気をつけて帰るのだぞ。
นี่แค่เนี้ยทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะทุกคนโอเคไหมอืมสุคือเลิกเรียนเพื่อกลับมาเรียนใหม่ตามไดอารี่นะ
アーニャちゃん、
อาเนี่ย
課題で出た絵日記だけど、何
งานบ้านไดอารี่ทำอะไรกันแน่หรอเธอ
書くの？アーニャ、すごい絵日記書く。
จะจำไดอารี่สุดเจ๋งนะแกรู้เปล่า
それってどういう絵日記なの？
ไดอารี่กันแน่เธอ
うーん。
อืม
次男はどんなの書く？
หันไปหา คนรองนายทำกันแน่หรอ
あ、絵日記？
ไดอารี่ฉันหรอ
なんでそんなやつに聞くのよ。
ไม่ไปถามคนแย่เขาเนี่ยให้ตายสิ
どんなの書こうが関係ねえだろ。
ไม่ใช่ของเธอนะเว้ย
安く喋りかけんな。
คุยกับฉันสิวะ
すごい絵日記書いたら
ทำไดอารี่สุดเจ๋งนะแกรู้เปล่า
次男にも見せてやる。
ให้คุณดูด้วยอ่ะ
すごい絵日記？
สุดเจ๋งนะเนี่ย
庶民のすごいなんて大したことねえだろ。
คนธรรมดาเธอคนทำอะไรไม่ได้นะรู้ไหมบอกเธอไปเลย
そうだそうだ。
ちょっと、
แก
実際大したことなくても
ต่อพิเศษจริงนะแต่สำหรับ
アーニャちゃんにとってはすごいものなのかもしれないでしょ。
อันเนี้ยแล้วเจ๋งแน่ๆเลยด้วยรู้เปล่า
はっ。
พูดแทนเนาะแกเพื่อนที่ดีของเรา
ってことがあった。
ตามนั้นแหละค่ะที่เกิดขึ้นมาเขาเข้าใจแล้วเหงื่อตกด้วย
そ、そうか。それにしても、絵日記なんてすごいも何もないだろう。
แต่ทำไดอารี่มันเจ๋งไม่ได้รู้ไหมให้ตายสิ
そもそも絵日記はその日の出来事を絵と文章で表現させて、
<laughs> คิดในหัวแล้ว ให้เด็กได้สร้างภาพสร้างคำพูดเนาะ
アウトプットの強化を図りつつ、教師が生徒の日常の把握を。
เพื่อให้อาจารย์ได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
父難しいこと言ってる。
มีศัพท์ยากนะป๊าป๊าพูดไม่เข้าใจเลย
でも、次男にすごい絵日記見せないと。
ต้องแสดงคนร้อนได้เห็นว่ามันเจ๋งสิคะ
そもそも、
อย่าพูดกันกันแน่นะเธอ
なんでそんなことになったんだ？
ทำไมกันแน่
プラン ビー のため。
เพื่อแผน B แผน B คือแผน
すごい絵日記が描けるなんてすごいぜ、アーニャさん。
ทำให้คนลองชอบไม่ได้คือเข้าหาเนาะโอเค
友達になってくれ。
เดี๋ยวนี่เจ๋งมากเลยนะอันเนี้ยเป็นเพื่อนกันเถอะนะ
ゼナリオテイ。
ทำได้ผลสิวะ
目立ちたかったから。
อยาก show off นะคะ
そうか。うん。
อืม เข้าใจละ
そうか。
ที่หน้าเกมยัง
でも、
ใช้ดีเนาะ
すごい絵日記って何でしょう。
ใช้ไดอารี่เจ๋งเหรอคะเนี่ย
楽しい思い出を書く
ก็ต้องมีรูปภาพความจำที่
とかでしょうか。
enjoy กันนะคะ
アーニャ、楽しいお出かけしたい。
ไป outing กันดีกว่านะ outing นี่คืออะไร
宿題に前向きに取り組もうとしているのは
ทุ่มเทกันทั้งบ้านเหมือนกันนะแฮะให้ตายสิเธอ
いいことだな。少し検討してみてもいいが。
งั้นต้องช่วยคิดบ้างแล้วนะ
お出かけをしたら
เอา outing ใช่
絵日記も書きやすいですよね。
outing กันดีกว่านะ
お出かけしたい、
อยากไป outing กันค่ะ
したい。
พูดไปชัดเนาะโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
わかったわかった。それじゃ、どこに出かけるか決めるとするか。
มา หาที่ไปกันดีกว่าเนาะ เย้ อ๋อเป็นทริปเนาะ โอ้อ่ะอุ๊ย โอ้ย สวยว่ะ เริ่มอยากดูอนิเมะ <laughs> ว่าภาพมันสวยดีเนาะโอเค อันนี้ภาพ อืม ภาพครอบครัว วางแผน outing กันดีกว่า Family Meeting Underway ช่วงคุยกันในครอบครัว อ๋อ นี่ไง ระบบ outing destination ที่หมายการ outing แล้วก็ diary completion เนาะโอเค ต้องทำภารกิจ diary เลือกที่หมายในการ outing ให้นอกสถานที่กับครอบครัวในวันหยุดนะ ให้อาเนียเจอความจำดีๆมากมาย เติมเต็ม diary ของเธอได้ อืม เลือกที่ที่ต้องไป มันก็ตอนนี้มีแค่ที่แรกเนาะ Fountain Plaza มีสถานที่ให้ค่าเห็น preview ก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยลูกกล้องมีแบบจุดต้องถ่ายภาพแบบให้ถ่ายเนาะ เป็น minigame แบบกึ่งถ่ายภาพกึ่ง minigame กว่าไป มีภารกิจเนี่ย buy all Fountain Plaza item ทางซ้ายจะมี condition เป็นตัวกาชานะโอเค กาชาก็มีด้วยเกมนี้ โอเค จัดแปะลองดู อ่ะ นัดแผนเรียบร้อยพร้อม จุมครอบครัวคือนัดแผน เที่ยวเนาะโอเค อ่ะ
次のお出かけ、
เที่ยวครอบครัวครั้งต่อไป
噴水広場。
น้ำพุ
ちゃんと持ち物の準備をするんだぞ。
ให้แน่ใจด้วยนะว่าทุกอย่างพร้อมอ่ะ
アーニャ完璧。
โอเคค่ะ อ๋อมีช้อย ขนมหวาน คุณเพนกวินยักษ์แล้วก็เสื้อผ้าสบายๆ ขนมนี่คือถั่วให้ทาย เอาเพนกวินอะเพนกวินใหญ่
ペンギンさん。
คุณเพนกวินไง เจลลี่นี่คืออิจฉาเลยจะว่าไปไม่ชัวร์ บอกที่ในใจด้วย
さすがにペンギンを持っていくのは大変だから、
แต่จะอิจฉาเพนกวินนะที่
留守番してもらおうな。
รักมากกว่าหมากว่าไปเพนกวินเธอใหญ่ไปจึงแบกได้นะแก อยู่บ้านนะอืมเศร้าอัดมอง มีหันมอง โอ้แหละ ระบบ game โอเคกว่านี้เพิ่มเติม อ๋อ เลือกเอาของไป outing ได้นะ โอเค อันนี้ต้องการเอาของอะไรไปกับเธอได้ก็จะมีของให้เลือก choice เนาะ เวลาปะ <laughs> การ์ตูนสปาย bubble wand นี่คือไว้เป่าฟองมาใช่ไหมน่าใช่ แล้วก็ <laughs> คดีวะพี่นัทถั่วจริงด้วย เลือกของที่จะซื้อไป outing อ๋อ store อ๋อมีเนี่ยมีตัง พี พี แล้วก็หลอดไฟ <laughs> ตาเป็นประกายด้วย เอาอะไรไปดีนะ มีตังพอเปล่าที่จะซื้อของอะไรบ้าง อย่างอื่นแพงไปหมดเลย outing outfit อ๋อมีชุดเหรอ ใช่ไหม กับ พี พี Pay Point เนอะโอเค เออระหว่างการผจญภัยได้ และเปลี่ยน item ได้ ซื้อเนี่ยได้แค่ spy comic ซื้อขนมไม่ได้ขนมแพงไป อ่าฮะ item ใหม่เนี่ยมันจะมีชุดด้วยอ๋อแต่งตัวละครได้ไหมว้าว โอเคเรากดซูมได้สับเนี่ย love by อาเนียอาเนียรักมันมากเนาะโอเคมีนี่น่ารักเบล บอลแบบเท่ๆกว่าไประเบิดตุ้มตาม เป็นหน้ากระดาษที่ทำให้ผู้อ่านสนใจนั่งการ action สไตล์นิยายกว่าไปเนาะมีถั่วพีนัทซุปเปอร์โออิชิอร่อยมากไซโอเอจิก็ว่าไปเมาฟูแล้วก็เนี่ยที่เสาฟองว้าว อ่ะ spy comic ก็ได้ อ่ะซื้อแล้วเรียบร้อยตังค์หมดหมดเกลี้ยงเลยนะโอเค อ่ะของมาแล้วเย่เด้ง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 ล้างมือเย็น อ๋อคือมาแผนก่อนเนาะแล้วค่อยไปวันต่อมาอ๋อนี่เป็นแค่ วันหลังจบเรียนก็คือพรุ่งนี้ค่อยไปเนี่ยผมว่าน่าใช่ก็หลับก่อนเนาะโอเคมีผ่านวันไปแล้วเขานอนแล้วนะ เข้าอันเนี่ยเพื่อที่จะ หลับพักผ่อนดีกว่านะโอเคคุยกับแม่ก่อนนะแม่ค่ะ
は
ง่วงเนี่ยง่วงแล้ว
は、あーにゃ眠い。
มามา หนูง่วงแล้วอ่ะ
そろそろ寝ましょうか。
ก็เข้านอนเนาะโอเคไหมหืม
今日はペンギンさんと一緒に寝る。
นอนกับคุณเพนกวินคืนนี้นะคะ ต้องบอกแม่ก่อนด้วยโอเค อ่ะบอลด้วยบอลนอนด้วยกันไหม ให้หนุนตัวไหม
ボンド、一緒に寝る。
แล้วคืนนี้นอนกับบอลนะ บอลชอบสนใจ บอลแบบเฮ้ดีเย่ แต่บอลไม่ตามมาด้วยนะแค่คุยเฉยๆอันนี้มีดูข่าวแล้วอ่าพ่อไปแล้วอ๋อพ่ออยู่นี่พ่อห้องครัวน่าจะล้างจานเนาะคิดว่า
そろそろ寝る時間だぞ。
ใกล้เวลานอนแล้วเนาะ
あーにゃ、まだ寝ない。
แต่หนูไม่ง่วง แน่ใจ
眠そうにしながら何言ってるんだ。
เธอดูง่วงนะสำหรับฉันนะฉันว่า โกไม่เก่งเลยพ่อ <laughs> ใช่ละเป็นตามจูเรียไปก่อนช่วงนี้ยังน่าจะไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้คร่าวๆว่าเกมมีระบบอะไรบ้างหนม นอน อืม โอเคเนี่ยอ้อเนี่ยวันหนึ่งก่อน outing แล้วก็พรุ่งนี้เลยวางแผนปั๊บไปเลย <laughs> ตื่นมายังสีหน้าง่วงอยู่ อืมอ๋อบอกมือร่าเริงร่าเริงแจ่มใส
父、母、ボンド、
พ่อแม่
おはよ
บอนรู้สวัสดีนะคะ
今日は随分と張り切ってるな。
วันนี้ตื่นมาร่าเริงแฮะ น้อง
おはようございます、アーニャさん。
รู้สวัสดีนะคุณอาเนีย
いいお天気ですね。
พระอาทิตย์ทำให้สดใสใช่หรือเปล่าเนี่ย
母、今日はずっと晴れ？
วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทั้งวันใช่ไหมคะเนี่ยมามา
そうですね。
ไม่รู้สิ
見たところ雲はなさそうですが。
ก็ไม่รู้สินะ แต่ไม่เห็นเมฆในบนท้องฟ้านะแก
朝の天気予報では一日晴れると言っていたぞ。
ตามพยากรณ์อากาศแล้วแดดออกทั้งวันนะ
お出かけワクワク。
เย้ไป outing กันดีกว่านะโอเคมีเลือกชุดไป outing ได้นะผมปรับแต่งชุดที่ outfit scene นะผมด้วย เปลี่ยนชุดตัวละครได้ <laughs> มีเซ็นเซอร์ทางซ้ายนี่คืออะไร อ่ะโอ้ unlock โอเคเนี่ยมีบันอ๋อเสื้อผ้าใหม่นะผมใหม่ไส้โอ ผมหล่อพ่อผม ponytail แม่อืมให้ชุดมาลองเปลี่ยนเนาะนี่ไงแบบ <laughs> อ่ามัดผมตอนช่วงมันหยุดกว่าไปอะไรอย่างงี้มีแว่นอะไรแว่นยังไม่ต้องรอกันเนาะอ๋อมีหมวกด้วยหมวกของโรงเรียนเนาะโอเคแต่เราไม่สมุกก็ได้จะได้เห็นทรงผมใหม่เนาะโอเค อันนี้ทั่วไปอันนี้แบบเป็น bun แล้วก็ชุดนักเรียนก็มีเหมือนกันด้วยแต่เราควรใส่ชุดอื่นเนาะเย่เนี่ยหมุนตัวด้วยโอเคตามนี้สำหรับตัวละครเราอ๋อมีเลือกตัวละครได้เนี่ยอ๋อชุดสูทเขียวพ่อ ชุดทั่วไปสบายๆอืม เอาไงดี เอานี่ก็แหละปล่อยสบายๆเนาะโอเคแล้วกันอันนี้ไม่มีอะไร hairstyle มีทั่วไปแล้วก็ casual กับ side part คือแบบวีฟเซยเนาะโอเคอ่ะคุณพ่อเซยหล่อๆก็ว่าไปจัดไปแล้วก็ตามนี้ของแม่ อืมมีเดรโอชุดจำตัวละครเนาะโอเคตอนนี้ไม่น่าเหมาะ เซตเตอร์ก็ได้ผมว่าตอนนี้อยู่ อ่ะทั่วไปแล้วก็โอ้มีอ๋อ everyday กับ undo เหมือนกันนะใช่ไหม tidy perfect for workplace เนาะที่ทำงานแล้วก็ ponytail ใหม่นี่อ๋อเนี่ย อ่ะเปลี่ยนลุคบ้านนิดนึงก็ว่าไปนะสำหรับวันหยุดนั่นเองแล้วก็มา มีนี่แน่ปลอกคอสีใหม่วันนี้เป็น bow tie เนาะโอเคแล้วก็ accessory กับหมวกแต่ไม่มีต้องรอช้อปปิ้งอะไรก็ว่าไปหรือรอตาม game อ่ะตั้ง มีเห่าด้วยเนาะเกมไม่มีของแกก็ว่าไป ตามนี้ อ่ะโอ้ แปลกตาดีแต่ก็ได้แหละผมว่าสำหรับรอบแรกเนาะที่เกมก็สอนให้เอาของใหม่มาเปิดเมนูเข้าถึง store เนี่ยซื้อของได้เช็คได้แล้วก็มีรูปอีเวนต์พิเศษที่ trigger เก็บเป็นภาพที่ระลึกได้นะผม system save โหลดเกมได้ปรับมุมกล้องความเร็วขึ้น ว่าไปได้นะโอเคด้วยในเมนู วัน outing คุณสามารถตั้งที่หมายที่ไปได้สำรวจไอคอน outing ซาที่หน้าประตูเพื่อไปที่หมายนะผมนี่ bun <laughs> ข้างหลังเป็น bun นี่เป็นก้อนขนมปังนะโอเคน่ารักมากเลยอ่ะคุยกับครอบครัวก่อนไป
今日の夕飯は
ครอบครัวคิดก่อนนะ มื้อเย็นก็จะกินสเต็กฮัมเบอร์กดีไหมนะ
ハンバーグにするか。
ハンバーグ。
อ่านใจได้ รู้แล้วสเต็กฮัมเบอร์กดีใจจังเลยแก happy อ่ะ น้องหมาเป็นไงบ้าง
おはよいま
อรุณสวัสดิ์นะคะ น่ารักมากจริง
す。なんだ、
บอล
朝から元気いっぱい。
วันนี้ร่าเริงนะแกใช่หรือเปล่าเนี่ย บอลเห็นเรา happy ทุกทีนะโอเคปกติ อ่ะ คุณแม่ ponytail
アーニャさん、
อรุณสวัสดิ์นะเนี่ย
おはようございます。
おはよいます。
อรุณสวัสดิ์นะคะ
ぐっすり眠れましたか？
หลับสบายไหมจ๊ะเธอ
アーニャぐっすり寝た。
หลับ
元気いっぱい。
จนเต็มที่พลังงานเหลือล้นเลยค่ะ อ่ะพร้อมและ Head to outing นะผมที่ Fountain Plaza
おでけけおでけけ。
อุติ้งอุติ้ง อืม ได้เห็น preview ด้วยชุดที่ แต่งเลือกมา มา อ๋อเนี่ยจูงมาด้วยเป็นครอบครัว loading ไปด้วยกันมีใครไปบ้างอะไรอย่างนี้นะผม มาแล้วโอ้ มีกลีบดอกไม้ใบไม้พลิ้วไหว เอ บี ซี เด็กนิดนึงวิ่งไปวิ่งมา มาแล้ว ไปตามไปกายด้วยเมื่อกี้ อืมตรงนี้เหมือนเคยเห็นใน story อยู่
おっきい噴水。
อ่าน้ำพุใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย มีดมกลิ่นด้วย
あんまり近づくと濡れるぞ。
มีเป้าหมายที่หาไหมตอนนี้ไม่ใกล้เกินไปนะตัวเปียกได้เธอ อือไปแน่ๆดูแล้ว
楽しそうですね。
สุขกันเต็มที่เลยนะคะ ท่าเดินเริ่มต้น อ่ะ examine item ตรวจสอบสิ่งของได้ อ่ะเจออย่างที่โคตรเจ๋งเลยนะดู reaction เธอแล้วกันนะด้วยว่าเธอตอบสนองไงบ้างกับแต่ละอย่าง เอาตี item อ๋อแต่ซื้อในร้านจะอ๋อโผล่มาในพื้นที่ให้ interact ได้เมื่อกี้น่าจะซื้อของให้ครบไม่เป็นไร ค่อยว่ากันนะโอเคใช้ตัว action เพื่อให้อาเนียลงมือสืบสวนก็ว่าไป investigate นะโอเค enjoy ของสุดเท่แล้วกันนะอืม นี่ไง ลองของที่เอามาใช้เที่ยวกันแล้วก็ถ่ายภาพสุดเจ๋งแล้วกันนะด้วยมีถ่ายภาพด้วยไงกล้องคาเมล่าอ่ะแต่ยังใช้มีแค่สองด้วยก็คือเนี่ยจะมีเงื่อนไขที่เราทำไม่หมดแหละต้องมาหลายรอบกว่าไปด้วย คิดว่าอ่ะก่อน action ก็เดี๋ยวไปคุยกับทุกคนก่อนนะแต่ละที่สำรวจเดินทั่วๆด้วย
ボールで遊ぶ。
บอลเข้ามากันไหมเธอเล่นกับบอลไหมวู้ อ๋อฮะ action ไม่หายตอนที่เราคุยทั่วไปเนาะได้อยู่เนาะโอเคคุณแม่ขา คุยต้องแบบแหละกดแชทขึ้นข้างขวา
わはー、
มามา
お弁当食べる。
อยากกินมื้อเที่ยงค่ะ ขอแม่เลยเนี่ย
承知いたしました。お昼の準備をしましょうか。
อืมพร้อมกินกันนะแก เย้ เกมนี้คือเน้นขายมุ้งมิ้งจริง อ่าตรงนี้พอหล่อๆเท่ๆจริงเลยผมเนี่ย
噴水の水で虹が見えるな。
ในสายลุงได้ผ่านน้ำพุนะแกรู้เปล่า
綺麗だった。
สวยมากเลยค่ะอือฮึ มันเนี่ยเราเคยเคยเอสไมสปายคอมิกเนาะผมเราไปได้บ้างข้างนอกไม่ได้เนี่ยพื้นที่ปิดด้วยต้องเงื่อนไขตามจุดที่มี tag นี้ขึ้นมาถึงจะ action ได้อ๋อคือเรื่องกล้องถ่ายภาพในการเก็บความจำไว้เพื่อไดอารี่เนาะอืม อันยา wonderful express แต่งสีหน้าได้จับตอนสีหน้าดีๆก็ไปเนาะ เป็นโฟนี่สีหน้าถ้าเกิดยิ่งแปลกยิ่งดีผมให้ถ่าย เราทราบเข้าใจแล้วอ่ะ action ดูเนาะโอเค snap a pic เนี่ย super cool item เอาละ number สี่เนาะอ่ะจังหวะไหนดี หาจังหวะทำสุดเจ๋งเนาะโอเคที่เรามีมาจะมีเนี่ยกด ดับเบิลยู เอส ในการเคลื่อนโฟกัสให้ ภาพชัดได้เนาะผม แล้วก็ zoom in out กด X กับ Z โอ้โหปุ่มปุ่มยากอยู่เนี่ย ปุ่มไม่ง่ายครับเนี่ย โอเค ข้างล่างมีเขียนแหละโอเค อ่าชัดแล้วโอเคชัดแล้วแล้วก็ แซด เอ็กซ์ เนี่ยโอ้ เนี่ยได้แล้วเนี่ยถ่ายภาพกับเงี้ยโจ้ไป มันสีหน้าเดี๋ยวต้องชัดกว่านี้นะ อ๋อเซนเดี๋ยวนะโฟกัสอ๋อถ้ากรอบเขียวแปลว่าโฟกัสชัดแล้วนะโอเคเมื่อกี้ไม่ชัด <laughs> ใช่ไหมนิดนึง หามุมที่เหมาะสมนะโอเคให้ทั้งอาเนียเพื่อนแล้วก็ครอบครัวได้ดีสุดที่ทำได้ กับมุมนี้มุมดีแล้วจะขึ้นโอเคกรอบอ๋อมีกรอบเหลืองนอกกับกรอบเขียวนะโอเคสองกรอบในการบอกว่ามุมนี้คือมุมดีโฟกัสดีแล้ว จริงจังชมพูเนี่ยกรอบชมพูต่อถ่ายภาพที่เหมาะสมกว่าไป ทำแล้วก็จะมีไปถ่ายต่อไปเรื่อยๆได้อ๋อเป็นเซตๆได้ อ่าฮะ รอจังหวะที่สีหน้าเวอร์เมื่อกี้นะ เนี่ยโอเคก็ถ่ายอ่าโฟกัส angle timing อ๋อ โฟกัสภาพชัดเจนมุมสวยดีแล้วก็จังหวะโคตรเก่า ถ่ายให้แจ่มมากเลย <laughs> สีหน้าเวอร์มาก อืม เก็บเป็นข้อมูลเก็บทุกหน้าเวอร์เนาะโอเคผมว่าความจำสวยงามมาก็ว่าไป อืมแทนที่ภาพเก่าภาพใหม่ได้เหมือนกันด้วยถ้าเกิดอยากเปลี่ยนนี่ best shot อ๋อแต่ตอนนี้ภาพเดียวที่เราเลือกนะที่เราถ่ายตอนแรก อ่ะเก็บความจำที่ สไตล์ของอาเนียหาซื้อในสวนสาธารณะก็ว่าไป อืมเนี่ยเงื่อนไขที่มีสามของเราช้อปปิ้งไม่ได้อืม รับทราบรับทราบ โอ้ไอเดียมาแล้วยูเลกาว่ะ จากที่ทำของสุดเจ๋งเรียบร้อยแล้วได้ยูเลกาแต้มขึ้นมานะเราใช้ผจญภัยวันนี้ได้ต่อไปด้วย อืมยูเลกาพิเศษสามารถจะได้จากการได้เรตติ้งการกับกล้องที่ดีกว่าไปเนาะด้วย อ่ะก็ใช้เต็มที่ก็คือจุดอื่นอาจจะมีเนี่ยก็ของขวัญในความจำขึ้นมาแล้วก็ตำแหน่งอื่นให้เราใช้ action จุดอื่นเนาะ เป็นกรณีทั่วไปแหละนี่ไม่ใช่กรณีที่ใช้ ของและมีน้ำพุกับตรงนั้นนะตรงส่วนตามหญ้า กับนั่นด้วยตรงดอกไม้เนาะโอเค ผมว่าเอาน้ำก่อนนะกันนะน้ำพุเลยเอาจัดมาถ่ายภาพสุดเจ๋งเนาะตรงน้ำพุ อ่ะโนห้าเนาะโอเคนี้ อ๋อมุมนี้นะต้องหามุมที่ดีแล้วก็โฟกัสตรงนี้ดีแล้วเนาะดีแล้ว อ๋อเมื่อกี้ที่เต้นเนาะเต้นไงเต้นได้โอเคเมื่อกี้ก็สามดาวมันขึ้นเนี่ยไอ้กรอบชมพูไงก็แปลว่าได้แล้ว <laughs> ท่าเต้นอืม โอเคมีอ๋อจำนวนรอบด้วยเนาะโอเคเราถ่ายแก้ได้ถ่ายแก้โอเค อ่าซูมกว่านี้ได้ปะซูมกว่านี้ก็คือ x เนี่ย เย้ <laughs> เนี่ยเพื่ออยากได้จังหวะที่ดีกว่านี้ที่เรา เลือกจากแต้มด้วยแล้วก็เลือกจากภาพจริงๆด้วยกว่าไป อืมฮึโอเคเข้าใจเข้าใจ อืมฮึมีข้างหลังมีด้วยโอ้เดี๋ยวนะข้างหลังมีนี่แหละครอบครัวที่อื่น แต่มันไม่เน้นเนาะมันเน้นต้องเน้นเหลืองเนาะโอเค นี่หลับตายแล้ว ให้ตายเลย อืมแต่เหลือตอนนี้เหลือแค่นั่นแหละเหลือแค่อ๋อหนึ่งในห้านะซ้ายล่างเนาะโอเคด้วย ตอนนี้ไม่ดีเนาะอันนี้มันทำไม่ดีแต่ว่าหน้าแบบประกายอีกแบบหนึ่งกว่าไป อ่าตอนนี้ฟิล์มหมดแล้วเนาะไม่ได้แล้วเนาะโอเค หมดม้วนฟิล์มเรียบร้อย อ่าแล้วก็มาเลือกรูปตอนนี้นะเพราะว่าเรามีเรามีห้ารูปเนาะโอเครูปนี้จะคะแนนไม่ดีแต่ว่าสมัยจะเก็บได้เหมือนกันเนาะอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ารูปที่ถ่ายไม่ดีมันจะมีผลคะแนนหรือเปล่าถ้าเราเลือกนะแต่คิดว่าจะมีผลด้วย เนาะอ่ะเอาเลือกที่เห็นตาก็ได้ผมว่ารูปนี้แล้วกันนะผมเน้นคะแนนแล้วก็มุมที่ดีด้วยเช่นกันก่อนแล้วกันนะตามนี้คร่าวๆนะผมสำหรับบทถ่ายภาพยูเลกาเรียบร้อยแล้วเนี่ยขวาบนแต้มยูเลกา
お出かけ楽しかった。
สนุกมากเลยค่ะ ปุ๊บปุ๊บ
楽しかったですね。
มันดีนะคะเนี่ย
それじゃあ帰るか。
ดีเป็นงั้นนะกลับดีกว่านะพวกเรา อืมโอเค memory ตอนนี้กดได้ปะกดได้เนาะโอเค อ๋อสถานที่มีบ้านมีโรงเรียนมีน้ำพุแล้วก็ที่อื่น ที่รูปหมารูป ชายหาดโอ้ มีอะไรน่าสนใจมากมายคร่าวๆเนาะให้ดูล่วงหน้าเนาะโอเค ที่โรงเรียนกับที่บ้านมีเยอะเลยยี่สิบตำแหน่งถ่ายภาพต้องรอตาม อีเวนต์แหละผมว่านะไอ้ถ้าเหมือนเราก็แปลว่าน่าจะเหนื่อยแล้วนะต้องกลับบ้านเนี่ยทุกคนรอข้างนอกแล้วเตรียมพร้อมกลับอืม กลับบ้านเลยไหมจัดไปครับ เย้โอ้อ๋อเพิ่งเริ่มแล้วเนี่ย นี่แค่เริ่มต้น game เนาะโอเคเนี่ยที่ชายหาดพิพิธภัณฑ์ อะไรไม่รู้มากมายเนาะโอเคเป็นเด็กการความทรงจำนะผม ไปวันหยุดด้วยกันกับครอบครัวเพื่อ ชุดมากมายไปหลายที่เก็บภาพความทรงจำถ่ายภาพชุดรักๆกับน้องแล้วก็ action สุดกาวเนาะโอเค อ๋อ gameplay ขึ้นนี่แหละเน้นน่ารักน่ารักเนาะโอเคตอนนี้ยังไม่พูดถึงเรื่อง minigame เนาะแค่เนี่ยเน้นฟังก์ชันหลักคือภาพถ่ายแล้วก็ความจำเป็นหลักสำหรับ สายที่ชอบ เนื้อหาเขาเลยชอบเป็นแฟนคลับเกมนี้แหละไออนิเมะมังงะเรื่องนี้เนอะ ว่าน่าสนใจมากเลย เนี่ยมี spoil ลงน้ำแล้วมีตัวละครอื่นด้วยโอเค โอ้ยภาคพิเศษวะนะเอาแล้วไงเอาแล้ว รู้ล่วงหน้าคร่าวๆแล้วมันมีแค่ทั่วไปเนาะไม่ได้มีแค่อันเนี้ยคนเดียวแล้วด้วย อืมว้าว ว้าวน่าสนใจมากน่าสนใจมาก มารอเล่นกันใน part หน้านะผมกับ Spy X Anya Operation Memory นะผม กลับบ้านแล้วไปแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากันคงได้ใหม่ใน part หน้านะผม บ๊ายบาย มันให้มาเพื่อที่จะให้มันใช้ หมดภายใน
チッチ、
รอบเดียว
いってらっしゃい。
แล้วเจอกันนะป๊าป๊า
今日の夕食は
วันนี้ทำมื้อเย็นแล้วกันนะครับโอ้ my god ชิบหายแล้วโอ้ shit
私が作ります。楽しみにしていてくださいね。
หิวไหมเธอต้องรีบช่วยแม่แล้วเนอะโอเคตัดผักให้หมดเนอะโอเค